กัมพูชาเอาหลักการอะไรมาอ้างสิทธิ์เหนือน่านน้ำเข้ามาทับซ้อนกับไทยครับ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ถ้าดูจากแผนที่จะเห็นได้เลยว่ามันผิดหลักสากลเพราะลากทับเกาะกูดซึ่งมีสถานะเป็นเกาะของไทยไทยยังมีสิทธิ์อ้างสิทธิ์เหนือน่านน้ำรอบเกาะออกไปได้อีกอีกอย่างถ้าจะพิจารณาตามหลักของไหล่ทวีปแผ่นดินของไทยที่จังหวัดตราดงุ้มเข้าไปหาฝั่งกัมพูชาถ้าลากเส้นตรงต่อจากแนวชายแดนออกไปก็จะเป็นเส้นเฉียงลงใต้แบบที่ไทยอ้างแล้วกัมพูชาลากเส้นฉีกตรงมาทางตะวันตกแบบดื้อๆเลยแบบนี้มันก็ได้เหรอครับหรือว่ากัมพูชามีเกาะอยู่ใกล้มีเกาะอยู่ใกล้ๆที่สามารถอ้างสิทธิ์เหนือน่านน้ำดังกล่าวได้ แบบนี้ถ้าขึ้นศาลโลกจะยังไงยังไงไทยก็จะชนะใช่ไหมครับไม่จำเป็นต้องแบ่งเป็นพื้นที่พัฒนาร่วมให้ฝ่ายไทยเสียประโยชน์เหมือนที่ไทยเสียเปรียบมาเลเซียที่แผ่นดินของมาเลเซียงุ้มเข้ามาหาไทยลากเส้นตรงออกมาจากแนวชายแดนก็เลยเป็นอย่างที่เห็นแต่ไทยมีเกาะอยู่ใกล้พื้นที่นั้นเลยเจรจาให้แบ่งเป็นพื้นที่พัฒนาร่วมกันได้นะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะครับผมความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า สถานการณ์ในตอนนี้จะเอาอะไรไปสู้คิดว่าที่กำลังโดนเพราะกัมพูชาเท่านั้นเหรอเขาเปิดทางให้จีนเข้ามาสร้างฐานทัพเรือวางขุนกำลังพร้อมปิดล้อมอ่าวไทยเมื่อไหร่ก็ได้สร้างฐานทัพเรือเสร็จเปิดใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรือดำน้ำเราก็ของสั่งซื้อจากจีนมีปัญหาจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่ได้ส่งมอบมาให้ใช้สักลำนะฮะเขาวางหมากตีล้อมไทยกินรวบอาเซียนทุกด้านไปเรื่อยๆจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ให้รู้ตัวอีกทีเมื่อสายไปอย่างนั้นหรือ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เกาะกูดเป็นของไทยชัดเจนกัมพูชามันเพ้อเจ้อได้แต่เคมแหละนักการเมืองที่น่าสงสัยคนนั้นโง่หรือแกล้งโง่ก็น่ากลัวทั้งนั้นนะฮะ ความเห็นต่อไปนะครับผม จีนหนุนหลังกัมพูชาหรือเปล่าจีนอยากจะเป็นใหญ่ในภูมิภาคนี้อยู่แล้วจะว่าไปคนทุกชาติต่างก็เห็นแก่ตัวไม่ว่าจะยุโรปอเมริกาหรือจีนคนไทยเองก็ไม่รักกันนักการเมืองบางคนก็เห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินนักการเมืองรุ่นใหม่ก็อย่างที่เห็นมุ่งจะเข้ามาแก้ไขเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอยู่เรื่องเดียว <laughs> อันนี้นอกประเด็นไปหน่อยนะครับผมนะฮะ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เหตุที่กัมพูชาที่อ้างแนวเขตนั้นก็มาจากสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสนั่นแหละครับเพราะการแบ่งแดนสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นั้นให้ใช้เกาะกูดเป็นจุดเล็งนะฮะส่วนสูงที่สุดของเกาะเพื่อกำหนดเส้นเขตแดนทางบกไม่ใช่สนธิสัญญาที่กำหนดเขตแดนทางทะเลแต่อย่างใดฝ่ายไทยใช้ประโยชน์จากข้อความนี้เพื่ออ้างอิงอำนาจอธิปไตยเหนือเกาะกูดไม่ใช่การกำหนดเขตไหล่ทวีป แล้วทีนี้เมื่อยืนบนเกาะกูดตำแหน่งจุดเล็งหันหน้าเข้าหมุดตำแหน่งแผ่นดินใหญ่ปลายแหลมจังหวัดตราดโดยโดยสามัญสำนึกเมื่อมันเป็นจุดแบ่งฝั่งซ้ายมือเป็นของสยามแน่นอนว่าฝั่งขวาย่อมเป็นของกัมพูชาปัญหามันยากเมื่อไทยทำ เอ็ม โอ ยู กับกัมพูชาเมื่อปี สองห้ ห้าสี่สี่ ไทยอ้างว่ากัมพูชาลากเส้นอ้อมเกาะกูด ไทยจึงยอมเซ็น เอ็ม โอ ยู เพื่อพิจารณาว่ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อนนั่นแหละ มันเลยกลายเป็นประเด็นมาจนถึงทุกวันนี้ แนวเขตกัมพูชาเลยลากจากหมุดแผ่นดินไปจังหวัดตราด ผ่านจุดเลงบนเกาะกูดไปบนเส้นตรง สองร้อย ไมล์ทะเล ความเป็นมาจึงเป็นชนิแลนะฮะ เหตุผลน้ำท่วมปากที่ทำให้ไทยต้องตกลง เอ็ม โอ ยู ให้เป็นพื้นที่ทับซ้อน ก็เพราะเหตุเคยไทยเคยเนี่ยไทยเนี่ยเคยลงนามสัญญาเจนีวาไว้ ตอนไทยหลังสงครามโลกครั้งที่สองอยู่ระหว่างจะอยู่ฝั่งผู้พ่ายแพ้สงคราม หรือต่อต้านญี่ปุ่นผ่านทางอเมริกาที่ออกหน้าให้ ถ้าสยามพูดเหมือนกระทู้บนๆนะฮะ สยามคงไม่เป็นไทยจนถึงทุกวันนี้หรอก ถึงสยามจะยอมฝรั่งเศสก็ยอมเซ็นแบบสนธิสัญญามันแบบคลุมเครือ ต้องมาขึ้นศาลตีความกันในภายภาคหน้าเอานะฮะ คิดกับการถ้าไทยกับญี่ปุ่นรบชนะสงครามโลกครั้งที่สอง ปัญหานี้ก็จะไม่เกิดเลย มาให้คนรุ่นใหม่อย่างนี้ตั้งกระทู้สงสัยนะฮะ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ตามหลักกฎหมายทะเลแล้วเกาะก็มีอาณาเขตของตนเองครับ ดังนั้นการที่เขมรขีดมาถึงเกาะกูดนั้นจึงผิดแน่นอน ขึ้นศาลทะเลยังไงไทยก็ชนะ ซึ่งในจุดเนี้ยมีที่มาจากชายฝั่งทะเลของเขมรถูกบังหมด ทั้งเกาะกูดและเกาะฟูกวอกนะฮะ ถ้าเขมรยอมรับพื้นที่ทะเลของเขมรจะเหลือแค่นิดเดียว เขมรเลยต้องดิ้นเอาอะไรอื่นๆมาอ้าง เพื่อขยายอาณาเขตทะเลเพิ่ม ซึ่งตรงเกาะกูดเนี่ยเขมรได้เอาสนธิสัญญาพรมแดนระหว่างสยามกับฝรั่งเศสนั้นมาอ้าง ในจุดที่ว่าจากจุดสูงสุดของเกาะกูดมองเข้ามาหาแผ่นดิน เห็นแผ่นดินตรงไหนจุดนั้นคือจุดสิ้นสุดของเขตแดนไทย เขมรมันเลยตีลูกมั่วถือว่าเส้นนั้นเป็นพรมแดนทางทะเลไปด้วย แล้วลากเส้นเอาดื้อๆเพื่อที่เขมรจะได้พื้นที่ทะเลเพิ่มขึ้น ซึ่งเรื่องพรมแดนทางทะเลเนี่ยว่ากันด้วยกฎหมายอยู่แล้ว และสนธิสัญญาพรมแดนระหว่างสยามกับฝรั่งเศสนั้นเป็นเรื่องของพื้นดินไม่ใช่ทะเล หากเรื่องไปขึ้นศาลโลกหรือศาลทะเลแล้วเขมรไม่มีทางชนะเลยก็ว่าได้ เรื่องพื้นที่ทะเลนั้นก็ต้องว่ากันตามกฎหมายทะเลก่อน ซึ่งพื้นที่ตามขีดเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นของไทยอย่างถูกต้อง เนื่องจากถึงเป็นเกาะก็มีอาณาเขตทะเลของตน เพราะฉะนั้นการที่ไทยมีเกาะกูดอยู่ก็ทำให้สามารถลากเส้นอาณาเขตทะเลของไทยต่อจากเกาะกูดไปได้ ซึ่งพื้นที่เนี่ยถ้ามีก๊าซธรรมชาติอยู่ก็ต้องเป็นของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนพื้นที่ สอง สาม สี่ นั้นก็ต้องพิจารณากันต่อไปนะฮะ ไปเจรจากันว่าจะเป็นของใคร ซึ่งพื้นที่ส่วนนี้ต่างฝ่ายต่างอ้างกฎหมายทะเลเรื่องไหลทวีปกันไป ซึ่งต่อให้แบ่งกันยังไงเขมรก็ไม่ได้ไปทั้งหมดอยู่แล้ว ลองลากเส้นดูก็รู้ว่าจากแผ่นดินเขมรมาจรดซ้ายสุดของเขตสอง นั้นมันยาวกว่าแผ่นดินไทยไปจรดซ้ายสุดของเขตสอง เสียอีก แต่การจะเจรจาแบ่งพื้นที่ทะเลส่วนนี้ให้แยกขาดจากกันได้ก็คงอีกนาน ตอนนี้ก็จำเป็นต้องเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์กันไปก่อน ถ้ามีการธรรมชาติอยู่ก็แบ่งประโยชน์กันไปตามที่เจรจา ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็คงต้องรอกันไปอีกหลายสิบปีนั่นแหละ กว่าจะเจรจาแบ่งพื้นที่ทะเลกันจบนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ